สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร 02-348-3333-5
สองอิโมโช เด้งโม โมเว้ย โมสิเว้ย ขมิบขแมวโม ขมิบหรือยังขแมวโม สองอิโมโช เด้งโม โมเว้ย โมสิเว้ย ขมิบขแมวโม ขมิบหรือยังขแมวโม ขมิบโม โมเว้ยโชเว้ยโชอีก โชอีกขมิบเว้ยเฮ้ยโม โมสิเว้ย เก่งโม โมมา โมไปเฮ้ยโดเด เฮ้ย หนึ่งสองเอียงป้าบมาปูบ มาป้าบและเอียงปูบ ขมิบตูดขมแมวท้อง ขมิบสิเว้ยขมแมวสิเว้ย อย่ามองเฉยๆเว้ย ขมิบไปหักเอวมา บิดตูดและป้าบป้าบ บิดสิเว้ยมองสิเว้ย เออฮึบแล้วมาฮึบ ฮึบไปฮึบมาเว้ย สองสามอิโมโช เฮ้ยโช เก่งโช โชเว้ย โชเว้ย โชอีกเว้ย โมมา อิโมโช โชแล้ว โชอีก เด้งโม โชโม โมอีก โมเว้ยขมิบขแมวโมขโมขมิบขแมวขแมวขมิบโม โมมา โมไป โมอีกอ่ะโมโม <laughs> สนุกสองอิโมโช เด้งโม โมเว้ย โมสิเว้ย ขมิบขแมวโม ขมิบหรือยังขแมวโม ขมิบโม โมเว้ยโชเว้ยโชอีก โชอีก ขมิบเว้ยเฮ้ยโม โมสิเว้ย เก่งโม โมมา โมไปเฮ้ยโดเด เฮ้ย หนึ่งสองเอียงป้าบมาปูบ มาป้าบและเอียงปูบ ขมิบตูดขมแมวท้อง ขมิบสิเว้ยขมแมวสิเว้ย อย่ามองเฉยๆเว้ย ขมิบไปหักเอวมา บิดตูดและป้าบป้าบ บิดสิเว้ยมองสิเว้ย เออฮึบแล้วมาฮึบ ฮึบไปฮึบมาเว้ย สองสามอิโมะโชะ เฮ้ยโชะ เก่งโชะ โชะเว้ย โชะเว้ย โชะอีกเว้ย โมะมา อิโมะโชะ โชะแล้ว โชะอีก เด้งโมะ โชะโมะ โมะอีก โมะเว้ยขมิบขมแมวโมะขโมะขมิบขมแมวขมแมวขมิบโมะโมะมา โมะไป โมะอีกอ่ะโมะโมะ <laughs> สนุก